สี่ สูตรดีท็อกซ์ลำไส้ ช่วยให้หน้าใสไร้สิว และลดหน้าท้องอย่างได้ผล เป็นสิว ผิวพรรณไม่สดใส มีกลิ่นตัว มีกลิ่นปากแบบไม่ทราบสาเหตุ ท้องอืด ท้องเฟ้อ เรอบ่อย ถ่ายยาก ถ่ายไม่สุด ท้องผูก ขับถ่ายไม่เป็นเวลา มีอาการถ่ายเหลว ปวดท้อง หรือท้องเสียบ่อย มีอาการคล้ายกรดไหลย้อน ซึ่งเกิดจากแก๊สในลำไส้ อาการทั้งหมดที่กล่าวมา ล้วนมีสาเหตุมาจากการที่ลำไส้มีตะกรันสะสมมาก ซึ่งเกิดจากการรับประทานอาหารมันๆย่อยยาก รวมถึงอุจจาระเก่าที่ตกค้างจากการขับถ่ายไม่เป็นเวลา บางคนอาจใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการกินยาถ่ายเพื่อระบายของเสียออกจากลำไส้ แต่ยังมีวิธีการกำจัดของเสียออกจากลำไส้โดยไม่ต้องกินยา ซึ่งสามารถทำเองได้ง่ายๆ ดังนี้ สูตรที่หนึ่ง เม็ดแมงลักและน้ำอุ่น ส่วนผสม เม็ดแมงลักสองช้อนชา น้ำอุ่นหนึ่งแก้ว วิธีทำ หนึ่ง ล้างเม็ดแมงลักผ่านตะแกรงให้สะอาด สอง แช่เม็ดแมงลักในน้ำอุ่นประมาณ สามสิบ นาที เพื่อให้พองเต็มที่ สาม ดื่มก่อนนอนสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อไม่ให้ปวดปัสสาวะกลางดึก ดื่มได้ทุกวัน หรือจะดื่มสัปดาห์ละ สามถึงสี่ วันก็ได้ สูตรที่สอง น้ำมะนาวและน้ำอุ่น ส่วนผสม มะนาวครึ่งลูก น้ำอุ่นสองแก้ว วิธีทำ หนึ่ง ผ่ามะนาวตามแนวนอนครึ่งลูก สอง บีบน้ำมะนาวใส่น้ำอุ่น คนให้เข้ากัน แล้วดื่มทันที โดยดื่มเป็นอย่างแรกหลังตื่นนอน และดื่มก่อนรับประทานอาหารเช้า หากดื่มได้ต่อเนื่องกันทุกวัน จะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในสัปดาห์แรก และหากทำได้ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน ทั้งสุขภาพภายในและผิวพรรณภายนอกจะดีขึ้น สูตรที่สาม น้ำผึ้ง มะนาว โยเกิร์ต และนมสด ส่วนผสม โยเกิร์ตรสธรรมชาติครึ่งถ้วย มะนาวครึ่งลูก น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา นมสด ยู เอช ที รสจืดหนึ่งกล่อง ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร วิธีทำ หนึ่ง บีบน้ำมะนาวใส่แก้ว ตามด้วยน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา สอง ใส่โยเกิร์ตลงไปครึ่งถ้วย สาม นมสด หากแช่เย็นควรนำไปอุ่นให้หายเย็น แต่ไม่ถึงกับร้อน แล้วเทลงในแก้วเป็นลำดับสุดท้าย สี่ คนให้เข้ากันจนกระทั่งน้ำผึ้งไม่ติดช้อน ก็ดื่มได้ทันที หลังจากนั้นจึงดื่มน้ำอุ่นตามอีกสักครึ่งแก้ว สูตรที่สี่ น้ำดีท็อกซ์ ส่วนผสม น้ำสะอาดหรือน้ำแร่หนึ่งลิตร เลมอนหั่นแว่นหนึ่งลูก มะนาวครึ่งลูก สตรอเบอรี่สไลด์ห้าผล หรือส้มหั่นแว่นหนึ่งผล แตงกวา สามถึงสี่ สไลด์ ใบสะระแหน่หนึ่งหยิบมือ ถ้าไม่ชอบรสขม ให้ปอกเปลือกแตงกวา เลมอน มะนาว และส้มออกก่อน วิธีทำ หนึ่ง นำผักผลไม้ที่เตรียมไว้ใส่ในขวดหรือแก้วน้ำสะอาดหรือน้ำแร่ สอง ปิดฝาใส่ตู้เย็นแช่สองชั่วโมงแล้วดื่มได้เลย หากน้ำพร่องไปครึ่งหนึ่ง สามารถเติมน้ำเข้าไปใหม่ได้ ไม่ต้องกินกาก และไม่ควรแช่เกิน สิบสอง ชั่วโมง เพราะผักผลไม้อาจเสียหรือเกิดเชื้อโรคได้